เทคนิคมองกราฟให้ออกภายใน 1 นาที อีกหนึ่งปัจจัยที่มือใหม่ต้องรู้ก่อนลงสนามจริง ถ้าคุณดูคลิปนี้จบคุณจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป กราฟราคาในตลาด Forex นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 แบบค่ะ จะมีกราฟเส้น กราฟแท่ง และแท่งเทียนค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของแท่งเทียนกันค่ะ เพราะเป็นกราฟที่นิยมใช้มากที่สุดในตลาด Forex โดยลักษณะของแท่งเทียนนะคะ จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกันค่ะ คือตัวแท่งเทียนและตัวไส้เทียนค่ะ โดยตัวแท่งเทียนนะคะ จะบอกปริมาณการเปิดปิดของราคาค่ะ ส่วนตัวไส้เทียนนะคะ จะบอกค่าความสูงต่ำของราคาค่ะ ลักษณะแท่งเทียนนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในกราฟเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบค่ะ คือรูปแบบขาขึ้นแล้วก็รูปแบบขาลง ลักษณะแท่งเทียนที่มีรูปแบบขาขึ้นนะคะ หมายถึงค่าเงินที่ปรับตัวไปในทางที่ดี ก็คือมีราคาสูงขึ้นค่ะ ในกราฟนะคะจะนิยมตั้งเป็นแท่งสีขาวแล้วก็สีเขียว ส่วนลักษณะที่2นะคะที่จะเป็นลักษณะแท่งเทียนที่มีรูปแบบขาลง หมายถึงค่าเงินที่ปรับตัวไปในทางลบ ก็คือมีราคาต่ำลงค่ะ ในกราฟนะคะจะนิยมตั้งเป็นสีดำหรือว่าสีแดงค่ะ กราฟ Forex นะคะจะแสดงการผันผวนของพารามิเตอร์ตามราคาของค่าคู่เงินเลยค่ะ ตามหมดเวลาจริง แท่งเทียนนะคะจะมีข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นอยู่ในตัวกราฟค่ะ เช่น ราคาเปิด ราคาปิด ราคาต่ำสุด ราคาสูงสุด และตัวเทียนค่ะ ถ้าคุณรู้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ คุณจะสามารถวิเคราะห์กราฟได้แน่นอนค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมแท่งเทียนเนี่ยถึงเป็นกราฟที่นิยมที่สุดในตลาด Forex สำหรับใครนะคะที่อยากเรียนรู้เทคนิคการทำกำไรด้วยกราฟแท่งเทียนแบบเจาะลึกสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่เพจ Indy Trader หรือ Line @indytrader ค่ะ